สวัสดีครับ ผมจากร้าน TSS TAC Gear นะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ หลายท่านถามมาว่าเวส511 ตัวรุ่นใหม่เนี่ย รุ่นQR Plate Carrier นะครับ Quick Release นั่นเองนะครับ มาต่างกับตัวรุ่นแรกยังไง อันนี้ตัวรุ่นแรก TacTec Plate Carrier นะครับ รุ่นแรกเลยเนี่ย ก็ยังยอดนิยมนะตอนนี้นะ ก็หลายหน่วยงานยังใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะในต่างประเทศและในประเทศของเรานะครับ ก็ หน่วยงานตำรวจผู้รักษากฎหมายในที่สหรัฐอเมริกาและหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกยังใช้อยู่นะครับ มันก็เกือบ 20 ปีแล้วนะครับ แต่ก็มีปีนี้นะครับปี 2023 นะครับ มีรุ่นใหม่เข้ามานะครับ ชื่อ รุ่น QR Plate Carrier นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวด้านซ้ายมือของท่านเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็เสริมฟังก์ชันนะครับ เพิ่มเติมนะครับ มาพอสมควร อาจจะเป็น Major Change เลยก็ได้นะครับ Major Change กับตัวเริ่มต้นตัวแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูกันว่าความแตกต่างของเขาจะเป็นยังไงอ่ะด้านบน รองบ่าตัวนี้จะหนานะครับ จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆหนาๆนะครับ แล้วเป็นสลิงนะครับ รุ่นนี้ไม่มีสลิงแล้วนะครับ ไม่มีสลิงปลด Quick Release เร็วแล้ว รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่รุ่นใหม่ ตัวนี้รองบ่าเนี่ยวัสดุเป็น Hypalon นะครับ เป็น Hypalon แล้วก็จะมีตัวรองบ่านิ่มๆนะครับ ไม่ให้มันบาดคอเรานะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ปรับไซส์ได้นะครับ ตาม ขนาดของหัวไหล่ของแต่ละท่านปรับไซส์ได้ แต่ต้องดึงตรงนี้ล่นมาก่อนนะครับ ดึงตัว ไอ้เจ้ารองบ่าเนี่ยออกมาก่อน แล้วก็เราค่อยปรับตามไซส์เรานะครับ ส่วนนะครับนะฮะไม่เหมือนกันสลิงไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้จะมี Quick Release Sling นะครับ ซึ่งเขาไม่ทำแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ ด้านหน้าแผงด้านหน้านะครับ อันนี้แผงด้านหน้า แผงด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็น วัสดุ ผ้าเป็นอีกแบบจะเหมือนว่าเป็นพวกตีนตุ๊กแกนะครับแต่เป็น laser cut แต่ตัวนี้เป็น laser cut เหมือนกันแต่เสริมความแข็งแรงนะครับตัวเนื้อผ้าเนี่ยเสริมความแข็งแรงเพื่อจะได้เกี่ยว ยึดกับอุปกรณ์พวกนี้ได้มากขึ้นนะครับน้ำหนักมากขึ้นเพราะ ตัวนี้อาจจะด้านบนเนี่ยอาจจะติดอะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ผ้าเขาค่อนข้างบางนะครับ มันอาจจะเกิดอาการฉีกขาดได้นะครับเสียหายได้นะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง Admin Pouch นะครับรุ่นนี้จะมี Admin Pouch ด้านหน้านะครับนี่คือรุ่นเก่านะครับแต่รุ่นใหม่ไม่ทำแล้วครับเพราะว่าเขาคงคิดว่าไม่จำเป็น หรือถ้าจำเป็นอาจจะซื้อ Admin Pouch มาติดเองด้านหน้าเองนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ยังเป็นตีนตุ๊กแกอยู่นะครับส่วนหนึ่งไว้ติดพวกชื่อหน่วยไปหรือเป็นธงชาตินะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นแผงด้านหน้าเป็นตีนตุ๊กแกติดปกตินะครับตัวนี้นะครับจะแตกต่างกัน นะครับเนื่องจากว่าฟังก์ชันการใช้งานแบบรุ่นใหม่ จะ มีเขาเรียกว่า Gear Set Capability นะครับก็คือว่าสามารถติด gear set ได้ซึ่งทาง511เนี่ยออก gear set มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับพวก gear set จะเป็นแผงรังผึ้งนะครับหรือเป็นคือ hex grid นะครับแผงรังผึ้งหรือจะเป็นพวก gear set ต่างๆอย่างเช่นพวก two banger gear set นะครับมันสามารถติดตรงนี้ได้เลยเขาถึงได้ทำตีนตุ๊กแกตัวนี้ขึ้นมาตัวเนี้ยมันไม่รองรับนะครับเพราะมันไม่มีตีนตุ๊กแกมันเป็นแค่แผง MOLLE เฉยๆแต่ตัวนี้รองรับทั้ง2ระบบหมายความว่ารองรับทั้ง gear set นะครับและรองรับทั้งพวก เพาปกติทั่วไปที่เป็นแผง MOLLE ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นรองรับทั้ง2ระบบเลยนะครับหมายความว่าถ้าเราอยากจะติดพวกซองเพาแม็กปกติโดยที่พวกนี้ก็ติดได้ถูกไหมครับเราก็สามารถติดได้ครับนะฮะโดยที่ใช้นะครับแผงพวกนี้ร้อยเข้าไปแต่ถ้าเรามีเป็น gear set นะครับชุด gear set ของ ห้างหนึ่งเราก็สามารถติด gear set ตรงนี้ได้เลยแล้วก็แผงสามารถมาเกี่ยวเกาะตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างจะ อ่อนตัวนะครับในการใช้งานสามารถใช้ได้หลากหลายมากกว่าตัวรุ่นเก่า นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับที่ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงคือด้านข้าง นะครับเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างเนี่ยนะครับ รุ่นนี้เวลาจะสวมใส่ทีต้องดึงตีนตุ๊กแกออกมานะครับมันจะมีเสียงแหวกแหวกอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วตรงนี้เป็นบันจี้ก็คือเป็นยืดนะครับ ระบายอากาศคล้ายเคียงกันแต่ตรงนี้ไม่ใช่บันจี้แล้วนะครับจะเป็นวัสดุนะครับ เป็นไฮเพอร์ลอนผสมกับพวกโพลีเอสเตอร์นะครับจะไม่มียืดหยุ่นแบบนี้แล้วครับไม่ยืดหยุ่นแล้วนะครับตัวนี้มันจะค่อนข้างจะ fix ตายตัวแต่ที่แถมมานะครับที่ไม่เหมือนตัวนี้คือเวลา เราจะต้องปลดนะครับ ชื่อมันถึงบอกนะครับว่า Quick Release QR Plate Carrier เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตัว Quick Release ของทางห้างหนึ่งที่ออกแบบมาเองนะครับ สามารถใช้งานได้รวดเร็วและสะดวก ล็อกไว้เลยเห็นไหมครับ เวลาเราถอดเสื้อ เวสนะครับ Plate Carrier เราก็ถอดได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเปิดแควกแควกแควกตามนี้นะครับเราใส่ไว้ก่อน ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ด้านหลังครับขออนุญาตด้านหลัง ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็แทบจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงเหมือนกันนะครับ โดยที่ยี่ห้อป้ายยี่ห้อห้างหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ แต่ป้ายยี่ห้อห้างหนึ่งตัวรุ่นใหม่จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่คนละที่ละอย่างแรกอย่างที่สองคือตัวรุ่นเก่ามีที่ดึงนะครับ มัน ออกมาได้นะครับ ตัวที่ดึงเนี่ยนะฮะ ดึงออกมางี้ นะฮะเป็นสายดึงนะครับ คือมันมีไว้ใช้เนี่ยเผื่อว่า ท่านได้รับบาดเจ็บนะครับ เพื่อนก็สามารถดึงท่านออกไปได้ออกจากพื้นที่อันตรายนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ทำแบบนั้นแล้วทำมันแค่นี้ นะครับ ดึงมันแค่นี้เป็นหูหิ้วแค่นี้ ไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นแล้ว เขาก็คงจะมี เหตุผลของเขาที่จะไม่ได้ทำแบบนี้แล้วนะครับแต่ทำอย่างนี้อาจจะสะดวกกว่า นะครับ ในการดึงนะครับ ลากหรือดึงนะครับ อาจจะทำอย่างนี้ดีกว่า ต่อมา แผงตรงนี้นะครับ แผงนี้ก็ไม่เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็น laser cut แต่ผ้านุ่ม ตัวนี้จะเป็น reinforce laser cut แข็งกว่า ติดอุปกรณ์ได้ น้ำหนักได้เยอะกว่านะครับ รุ่นเก่ามันจะติดอุปกรณ์ได้ ไม่เต็มที่นะครับ ส่วน อุปกรณ์ที่มาเสริมอย่างเช่นพวกเพาตัวนี้เฟก 6.9 นะครับ บางคนก็จะไปใส่เป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับ หรือเป็นถุงน้ำนะครับ hydration ก็ซื้อไส้ถุงน้ำมาใส่นะครับ นะรุ่นนี้ติดแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมีเหลือพื้นที่ด้านล่าง แต่ส่วนรุ่นนี้ติดแล้ว มันจะพอดี นะครับ มันจะพอดี มันก็จะดูสวยงามขึ้น มันดู กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับ ตัวรุ่นเก่านะครับ จะอีกแบบหนึ่ง ด้านความยาวเห็นไหมครับ ความยาวเนี่ย ค่อนข้างเยอะ คือสมัยก่อนต้องคำนึงถึงสมัยก่อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วเขาออกแบบโดยว่า ไม่ได้คำนึงถึงพวกซอง ปืนพกหรืออุปกรณ์ที่อยู่บน เข็มขัดนะครับ แล้วสมัยนี้เนี่ย Battle Belt นะครับก็คือพวกเข็มขัดทางยุทธวิธีเนี่ยมันได้รับความนิยมมา สักพักนะครับแต่ไม่ได้นานเพราะฉะนั้นซองปืนซองแม็กซองอุปกรณ์ทั้งหลายมันจะอยู่ที่เอวเรานะครับอยู่ที่เอวเราเพราะฉะนั้นถ้ามันยาวมันก็จะไปเกะกะ นะครับ รุ่นใหม่เลยออกแบบให้ สั้นลงเห็นไหมครับดู ความสั้นสั้นขึ้นมาประมาณเกือบประมาณนี้นะครับสั้นขึ้นมาเพื่อจะไม่รบกวนการใช้งานของ พวกเข็มขัดทางยุทธวิธีนะครับ ก็ออกแบบมาคนละยุคคนละสมัยเนาะมันก็เลย พยายามจะตอบโจทย์นะครับณปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับแต่ปัจจุบันรุ่นนี้ก็ยังมีใช้อยู่นะครับทั่วโลกนะครับตอนนี้มาใหม่ 2022 ก็อาจจะเป็นการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง ให้มัน มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เราคุยกันฟังก์ชันคร่าวๆหลักๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแต่งนะครับ ใส่อุปกรณ์ เพาต่างๆทั้งหลาย นะ ติดเข้าไปในตัวเสื้อเวส แล้ว เปรียบเทียบกันดูว่ามัน ดูแล้ว สวยงามหรือคล่องตัวหรือเหมาะกับการใช้งานยังไง นะครับก็เดี๋ยวจะ แปะให้ดูนะฮะ ส่วน สุดท้ายเรื่องราคา ตัวนี้อยู่ที่ 8,900 บาทนะครับก็คือตัวรุ่นเก่านะครับตัวนี้ก็จะย่อมเยาขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับก็ราคามันลดลง อันนี้ผมไม่ทราบทางการตลาดนะครับแต่เขาเซ็ตราคามาแบบนี้นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 8,000 ตัวรุ่นใหม่นะ ตัวรุ่นเก่าก็ 8,900 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะ set up ให้ดูแล้วเปรียบเทียบกัน คร่าวๆเพราะว่าตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่บอกเลยครับว่าเพิ่งออกมาใหม่แล้วไปอยู่ในงาน SHOT Show ซึ่งผ่านมาล่าสุดเนี่ย ทาง YouTube หรือผู้ใช้เนี่ยยังไม่มีใครได้รีวิวเลยนะครับใน YouTube ท่านเข้าไปหามันก็ไม่มีเว็บไซต์แห่งหนึ่งก็ยังไม่ได้แบบ เอาเข้าไปอยู่ในนั้นเป็นแบบทางการเพราะตัวเนี้ยมันเพิ่งมาใหม่มากนะครับซึ่งทางร้านผมเนี่ยได้มาไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็เลยเอามารีวิวเลย อีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องไซส์นะครับ ตัวนี้ สามารถปรับไซส์ได้ตามผู้สวมใส่ตั้งแต่ไซส์ S ถึง XL ก็คือคนสูงประมาณ155เซนติเมตรต้นไปจนถึงประมาณ185เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไซส์มีไหมมีมันจะมีไซส์ S M อย่างที่เห็น แล้วก็ไซส์ L XL แต่ไซส์ไม่เกี่ยวกับ ผู้สวมใส่ เกี่ยวกับอยู่ที่แผ่นกันกระสุนที่ท่านใส่ ไซส์ SM จะอยู่ตามสเปคคือ NIJ อยู่ที่ F 3A นะครับเพจกันกระสุนตัดมุมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด 9เดี๋ยวผมว่ากันอีกทีในเรื่องสเปคนะ แต่แผ่นปกติ มาตรฐาน NIJ เนี่ย 3A เนี่ยจะใส่ SM ได้นะครับไซส์ SM ส่วนพวกที่เป็น เลเวล3 3บวกนะครับ จนไปถึง 4 นะครับ ก็จะ เป็นไซส์ L XL ที่เราต้องใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่อยู่ที่ผู้สวมใส่ มันจะอยู่ที่แผ่น การ ตัวเวสเองสามารถปรับไซส์ได้อยู่แล้วจากด้านหลัง อันนี้ผมปรับไว้เป็นไซส์เท่ากับประมาณตัวหุ่น แต่ตัวผมก็น่าจะประมาณไซส์ M นะครับ วิธีการปรับมันก็อยู่ด้านหลังนี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ฮะมันจะเป็นตีนตุ๊กแก เปิด แล้วเราก็สลับเข้าสลับออกเพื่อส่วนถ้าแบบมันเล็กไปเราก็เอาดึงมันออกถ้ามันใหญ่ไปเราก็เอามันเข้าเท่านั้นเองครับง่ายๆนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกเสร็จแล้วเราก็ปิดเท่านั้นเองครับ ง่ายๆนะครับ set up ง่ายๆ แตกต่างกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ในการปรับไซส์เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะมันเป็นสลิงสลิงทั้งตัวเลยมันเป็นเส้นสลิง การปรับไซส์ของตัวนี้ ใช้เวลาเยอะครับ เพราะว่ามันเป็นสลิงทั้งตัวเลย นะสายสลิงเพราะเราต้องเอาสลิงออกแล้วต้องหาที่ขัดใหม่ ใช้เวลาครับ ซึ่งฝรั่งเขาก็มี YouTube ออกมานะครับ ว่าวิธีการปรับ ไซส์ของเจ้าตัว รุ่นเก่ามี แต่รุ่นใหม่ยังไม่มีในผมเป็นเจ้าแรกไม่ทำนะ โอเคครับก็ วันนี้ก็จะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ส่วนเรื่องสเปคพวกอะไรเนี้ยสอบถามเข้ามาได้ทางหน้าเพจนะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลไปเป็นแบบของสเปคนะครับ วันนี้ต้องจบการรีวิวก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และสวัสดีครับ